เห็น ก็เห็นประมาณนั้น ครับยังต้องตอกอยู่อีกนะครับ ตอนนี้ก็ 1 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ 1 ทุ่มครึ่ง ก็กำลังจะถึง ไม่ถึงก่อน ต้องใช้ประมาณอีกครึ่งชั่วโมงนะครับกว่าจะถึงยอด
อยู่กับเล
ตอนนี้เวลาประมาณ 2 ทุ่มแล้วนะครับ
อยู่กับป่า
2 ทุ่มแล้ว
อยู่กับธรรมชาตินานาแล้วบายใจ
ก็ยังเตรียมอุปกรณ์กันอยู่อีกนะครับ
อยู่ในเมือง มันวุ่นวาย จะไปทางไหนก็มีแต่ตึกสูงสูง
ข้างล่างก็เตรียมนะครับ
หาปูปลา
ข้างบนก็เตรียม
ทำไรทำสวน
มอง เห็นอยู่
อยู่กับความพอเพียงละเพียงพอ
ลิบๆนะครับลิบๆ
อยู่อย่างนี้ มันบายใจ
ฟาด
จะมีที่ไหนสุขใจเหมือนบ้านเรา
ฟาดไฟเนาะ กวาดออกกวาด ก็คือกวาดตัวแม่ออกนะครับ กวาดตัวแม่ออก ก็ใช้แค่ไฟนิดๆนะครับ กวาดออกจากรังนะครับ ให้เหลือเฉพาะ รังกับน้ำผึ้งเอาไว้
อึดอัดใจ
แต่เขาจะตัดแค่ส่วนของหัวีน้ำผึ้งนะครับส่วนรังที่อยู่ติดกับต้นไม้ก็ยังไว้เหมือนเดิม
ไม่ม สุข กลับมาพัก กายใจที่บ้านเรา
นะครับ ไม่ได้ไปทำลายอะไรเยอะนะครับ
ไปทำงาน แล้วต้องทุกข์ เงินทองสะดุดเพราะข้าวของมันแพง
ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับหนึ่งรอบ
เจ็บเพราะรัก
หนึ่งรอบใช่ไหม
เหมือนโดนน้ำแทง
นี่ที่
ก็ต้องพักเรื่องรักเอาไว้
ปาดนะครับที่ปาด หนึ่งรอบ
พักความคิด พักกายใจ
ก็ต้องมาเทก่อนนะครับ
จะมีที่ไหนสุขใจเหมือนบ้านเรา
เท หยิบก่อนนะครับ
มาละโวย
สดๆเลยนะครับสดๆเลย
มาละวา มาเถิดนา กลับบ้านเรา มาละโวย มาละวา มาเถิดนา กลับบ้านเรา
เราก็มาดูบรรยากาศนะครับการจับผึ้ง
กลับบ้านเรา
นี่ลงสดๆนะครับ ก็เป็น
กลับบ้านเรา
ขึ้นไปรอบที่สองนะครับ ดูนะครับ ดูน้ำผึ้งสดๆกัน เดี๋ยวเราก็จะไปจำหน่ายกันนะครับ
อึดอัดใจ ไม่มีสุข กลับมาพักกายใจที่บ้านเรา ไปทำงาน แล้วต้องทุกข์ เงินทองสะดุดเพราะข้าวของมันแพง
กินกันสดๆอ่ะ
เจ็บเพราะรัก เหมือนโดนน้ำแทง ก็ต้องพักเรื่องรักเอาไว้
เน้นเน้น
พักความคิด พักกายใจ
ร้อยปอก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 
จะมีที่ไหนสุขใจเหมือนบ้านเรา
อร่อยดี
มาละโวย มาละวา มาเถิดนา กลับบ้าน
น้ำผึ้งทั้งนั้นเลย
มาละโวย มาละวา มาเถิดนา กลับบ้านเรา กลับบ้านเรา
อืม
กลับบ้านเรา
ปลาให้คนตองนั่นนี่
โอ้
ซึ่งว่าเมียตองอยู่
บ้านเรา
ยังกูตั้งไว้ก่อนถ้าตั้งไว้แต่แรกเลย
กลับบ้านเรา
นี
ยาว่นานหรือสั้นแค่เพียงคำ
เน้นเน้นนะครับ
เอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป
น้ำผึ้งสดสด
เธอสอหา นภาคลุมครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์
แหนนโบลเดอร์ลงมากลางอยู่ ลายมาโยก เล่นกดมา
เที่ยงก็กินทันบนมันไปใหญ่
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ
คำที่ไหนก็นอนที่นั่น
ก็เก็
ก็ลืมตา
บรังผึ้งกัน
ขึ้นมาดูตะวันว่าโลกสร้างสรรค์สวย่งามให้เรา
นี หัวนี่ไหม
บอกให้รู้
ไว้จ้ะ
ให้ดูความจริงทิ้งคืนเพื่อสู่เช้า
เราได้โหลนี่อิ่มเลยเหรอ
ได้เรา ทิ้งเศร้า สู่สดใส
โอเคครับ ก็คือเก็บเชือกครับเก็บเชือก เป็นภารกิจสุดท้ายเก็บเชือกนะครับ
โลกในมายา
ดับไฟกัน
จะบ้าก็ในเมือง เรียกรุ่งเรืองก็คงจะไม่
ดับไฟก่อนนู้นดับไฟแล้วว่าดับไฟ
โลกในความจริง คือสิ่งอยู่ในใจ นั่นแหละใสวัดความรุ่งเรือง
อยู่นู่นครับ เราติดอยู่ข้างบนนิดนึงกัน
ที่เมฆา นภาตระหง่านสายทานที่ผ่านเมือง
ครับตอนนี้ก็ไฟกำลังติดอยู่สว่างข้างบน
สายลม น้องเมือง
ต้มกาแฟก่อนกลับต้มกาแฟกันก่อน พักหายเหนื่อยก่อน
เที่ยวตามใจปองท่องตามทางมีสุขอย่างนี้แล้วมีใดเท่ามันในความจริงและยิ่งในตัวเรามีเพื่อนเป็นภูเขาแล้วกลัวอะไร
ดีเหมือนกัน
อีกทะเล
นี่
ทั้งเฮทั้งกล่อมทั้งยอมเป็น
บางก็เก็บของกันแล้วนะครับเก็บของกันแล้วเสร็จภารกิจนะครับ
สายคลองพี่น้องกัน
เป็นบรรยากาศนะครับ ไม่มีครับ